สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Detective Code M ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งปริศนา และคดีฆาตกรรม สุดซับซ้อนที่รอการไข วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องอ้าปากค้าง และขนลุกไปกับรอยร้าวในเงามายาปริศนากระจกอาถรรพ์ คดีที่เริ่มต้นจากเพียงรอยร้าวเล็กๆ บนบานกระจก แต่กลับนำไปสู่ความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวสังคม ภาพของกระจกที่แตกละเอียดต่อหน้าต่อตา เสียงกรีดร้องของหญิงสาวที่ดังลั่น นั่นไม่ใช่เพียงฉากในภาพยนตร์ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริง ลองจินตนาการถึงเหตุการณ์ที่คุณกำลังยืนอยู่หน้ากระจกบานโปรดของคุณ แล้วจู่ๆมันก็แตกเป็นเสียงเสียงต่อหน้าต่อตาคุณโดยไม่มีสาเหตุ คุณจะรู้สึกอย่างไร ตกใจสับสน หรือหวาดกลัวสุดขีด นั่นแหละครับ คือสิ่งยิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนอันเงียบสงบในคฤหาสน์ของตระกูลวรเศรษฐ์ตระกูลผู้ร่ำรวยและทรงอิทธิพล ที่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น พลังงานบางอย่าง หรือบางทีอาจจะเป็นอาถรรพ์กำลังคืบคลานเข้าสู่เตรียมตัวให้พร้อมเพราะหลังจากนี้คุณจะไม่ได้มองกระจกในแบบเดิมอีกต่อไป คดีนี้เริ่มต้นขึ้นในคฤหาสน์วรเศรษฐ์บ้านเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าขานถึงความรุ่งเรืองในอดีต แต่ภายใต้ความสง่างามนั้น กลับซ่อนเร้นความลับดำมืดที่ถูกเก็บงำมานานหลายทศวรรษ ผู้คนในเมืองต่างรู้ดีว่า ตระกูลวรเศรษฐ์เป็นตระกูลเก่าแก่ที่เคยสร้างคุณงามความดีไว้มากมายให้กับสังคม ทรัพย์สินมหาศาลที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นทำให้พวกเขามีอิทธิพลและบารมีเหนือใคร แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีเสียงกระซิบถึงเรื่องราวแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นภายในคฤหาสน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกระจกเงาแห่งคำสาปที่ว่ากันว่าจะนำมาซึ่งโชคร้ายแก่ผู้ที่ครอบครองมัน เรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าต่อกันมาจากปากต่อปาก จนกลายเป็นตำนานประจำเมืองที่ไม่มีใครกล้าที่จะลบหลู่หรือแม้แต่จะเอ่ยถึงมันอย่างจริงจัง จนกระทั่งคืนเกิดเหตุ ทุกคนในบ้านต่างได้ยินเสียงแก้วแตกดังสนั่นหวั่นไหวจากห้องนั่งเล่นชั้นบน เป็นเสียงที่ทำให้คนใช้บางคนถึงกับตกใจจนทำของในมือหล่น เสียงที่นำมาซึ่งความตายและเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาลคืนนั้นเอง คุณหญิงภรณีเจ้าของคฤหาสน์ก็พบศพลูกสาวของเธอ คุณปารีฉัตรนอนจมกองเลือดอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ที่แตกละเอียด ภาพนั้นสะเทือนใจจนคุณหญิงแทบช็อก แสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่าง สะท้อนกับเศษกระจกที่กระจัดกระจายเกลื่อนพื้นทำให้ห้องดูเหมือนภาพวาดเหนือจริงที่น่าสะพรึงกลัว บนร่างกายของคุณปาริฉัตรไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีบาดแผลจากการถูกทำร้ายภายนอก แต่สิ่งที่แปลกคือใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ราวกับได้เห็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิต สิ่งที่ทำให้ตำรวจยิ่งสับสนคือ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ ไม่มีรอยเท้าคนแปลกหน้า ไม่มีสิ่งของมีค่าใด ๆ หายไป ห้องถูกล็อกจากด้านในอย่างแน่นอน ทุกอย่างบ่งชี้ว่านี่ไม่ใช่การฆาตกรรมธรรมดา แต่เป็นคดีที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยปริศนา เมื่อมองเข้าไปในดวงตาที่เบิกกว้างของปาริชัด มันสะท้อนภาพที่บิดเบี้ยวของบางสิ่ง หรือบางทีอาจจะเป็นบางคน ไม่คุณอลิซานักสืบสาวฝีมือดีจากหน่วยสืบสวนคดีพิเศษ ถูกเรียกตัวเข้ามาในที่เกิดเหตุ เธอขึ้นชื่อเรื่องความเฉลียวฉลาด และไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ สิ่งแรกที่เธอสังเกตเห็น คือรอยร้าวบนกระจกที่ดูไม่เหมือนรอยแตกทั่วไป มันเป็นรอยร้าวที่ซับซ้อนและมีรูปแบบเฉพาะ ราวกับมีบางสิ่งบางอย่าง พยายามสะท้อนความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ การตรวจสอบอย่างละเอียดเผยให้เห็นว่า เศษกระจกบางชิ้นมีรอยขูดขีดเล็กๆ ที่ไม่น่าจะเกิดจากการแตกตามธรรมชาติ คุณอลิสาเริ่มสงสัยว่านี่อาจไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรม แต่เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก เธอเริ่มตรวจสอบวัตถุทุกชิ้นในห้องอย่างถี่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับหรูหรา ภาพวาดโบราณ หรือแม้กระทั่งหนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะ ทุกรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ล้วนมีความหมาย เธอรู้ดีว่าในคดีแบบนี้คำตอบมักจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่ไม่มีใครสังเกตเห็น และกระจกบานนี้มันกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเธอ ขณะที่อาลีสากำลังสืบสวน เธอก็พบสมุดบันทึกส่วนตัวของปาริชัดที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักข้างเตียง ภายในสมุดเต็มไปด้วยภาพวาดของใบหน้าที่บิดเบี้ยวและน่ากลัว และข้อความที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ว่ามันกำลังจ้องมองฉันจากกระจก ข้อความเหล่านี้ทำให้คุณอลิสาขนลุก ภาพวาดแสดงถึงความหวาดกลัวอย่างรุนแรงที่ปาริชัดต้องเผชิญ มันไม่ใช่แค่ภาพวาดธรรมดา แต่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เผยให้เห็นถึงความทุกข์ทรมานทางจิตใจของเธอ คุณอลิสาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว ปาริชัดอาจจะไม่ได้ถูกฆาตกรรมโดยบุคคลภายนอก แต่เป็นบางสิ่งที่มองไม่เห็น หรือบางทีอาจจะเป็นความกลัวที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเธอเอง เธอกำลังถูกบางสิ่งตามหลอกหลอน หรือถูกสะกดจิต หรือมีใครบางคนกำลังใช้กระจกนี้เป็นเครื่องมือในการทำร้ายเธอ คำถามมากมายผุดขึ้นในใจของนักสืบสาว การสืบสวนจึงไม่ใช่แค่การหาฆาตกร แต่เป็นการตามหาความจริงเบื้องหลังสิ่งที่เรียกว่า กระจกอาถรรพ์บานนี้เบาะแสใหม่นำคุณอลิสาไปสู่คุณชายวิชิต คู่แข่งทางธุรกิจของตระกูลวรเศรษฐ์ผู้ที่เคยมีเรื่องบาดหมางกับปาริชัดอย่างรุนแรง คุณชายวิชิตขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าเล่ห์และมีอิทธิพลในวงการมืด เขาเป็นที่รู้จักกันดีว่าไม่เคยยอมแพ้ใคร และมักจะใช้วิธีสกปรกเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ คุณอลิสาจึงเริ่มสืบสวนภูมิหลังของคุณชายวิชิตอย่างละเอียด เธอพบว่าเขามีความสนใจในเรื่องของเวทมนต์และวัตถุโบราณที่เกี่ยวกับอาถรรพ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระจกเงาที่มีพลังพิเศษบางอย่าง แม้จะยังไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงโดยตรง แต่สัญชาตญาณของนักสืบบอกเธอว่าชายผู้นี้ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างแน่นอน และในที่สุดเธอก็พบหลักฐานชิ้นสำคัญที่เชื่อมโยงคุณชายวิชิตเข้ากับคดี นั่นคือจี้ล็อกเก็ตโบราณที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ซึ่งภายในมีภาพของปาริฉัตรและสัญลักษณ์ลึกลับบางอย่าง จี้นี้ไม่ใช่ของธรรมดา มันคือกุญแจสำคัญที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมด จากการตรวจสอบจี้หลักเกต คุณอลิสาพบว่ามันถูกแกะสลักด้วยสัญลักษณ์โบราณที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมบางอย่าง เธอเริ่มสืบค้นข้อมูลในห้องสมุดเก่าแก่ และห้องเก็บเอกสารลับของตระกูลวรเศรษฐ์จนพบว่ากระจกเงาแห่งคำสาปไม่ใช่แค่ตำนาน แต่เป็นวัตถุที่มีอยู่จริง และถูกใช้ในพิธีกรรมโบราณ เพื่อควบคุมจิตใจของผู้คน คุณอลิสาได้พบกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดี ที่เคยศึกษาเรื่องราวของตระกูลวรเศรษฐ์และวัตถุโบราณที่พวกเขาครอบครอง อาจารย์เล่าให้ฟังถึงตำนานของกระจกเงา ที่ว่ากันว่ามีพลังในการสะท้อนจิตวิญญาณของผู้ที่มองเข้าไป และสามารถใช้เป็นช่องทางในการสื่อสารกับโลกอีกมิติหนึ่งได้ ความรู้ใหม่นี้ทำให้คุณอลิสาเข้าใจถึงความซับซ้อนของคดี เธอตระหนักว่าคดีนี้ไม่ใช่แค่การฆาตกรรม แต่เป็นเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์ จิตวิทยา และความเชื่อโบราณ ทุกชิ้นส่วนของปริศนาเริ่มเชื่อมโยงกันทำให้เห็นภาพรวมที่น่าตกใจของแผนการอันชั่วร้ายที่กำลังถูกเปิดเผย คุณอลิสาเผชิญหน้ากับคุณชายวิชิตในห้องทำงานลับของเขา ที่นั่น เธอพบอุปกรณ์ควบคุมระยะไกลที่สามารถส่งคลื่นเสียงความถี่ต่ำไปยังกระจกเงาได้ คุณชายวิชิตสารภาพว่า เขาได้ใช้กระจกนี้ในการสะกดจิตปาริชัดมานานแล้ว เพื่อให้เธอเปิดเผยความลับทางการค้าของตระกูล และวางแผนที่จะควบคุมจิตใจของเธอให้ฆ่าตัวตาย เพื่อสร้างความปั่นป่วนให้กับคู่แข่ง คุณชายวิชิตยืนยันว่าเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการแตกของกระจก เขาต้องการทำให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ หรือเป็นผลจากอาถรรพ์เพื่อปกปิดร่องรอยอาชญากรรมของเขา แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือปาริชัดไม่ได้ถูกควบคุมจิตใจทั้งหมด เธอพยายามต่อสู้กับพลังชั่วร้ายที่เข้าครอบงำ และพยายามทิ้งเบาะแสไว้ให้ใครบางคนมาช่วยเธอ คุณอลิสาจึงตระหนักว่าสิ่งที่ปาริชัดวาดลงในสมุดบันทึก ไม่ใช่แค่ภาพหลอน แต่เป็นสิ่งที่เธอพยายามจะสื่อสารออกไป ภาพใบหน้าที่บิดเบี้ยว ไม่ใช่หน้าของปีศาจแต่เป็นใบหน้าของคุณชายวิชิตที่ปรากฏในกระจกเงา ขณะที่เขากำลังสะกดจิตเธอ คุณอลิซาต้องเผชิญหน้ากับคุณชายวิชิตอย่างดุเดือด เขาพยายามทำร้ายเธอเพื่อปกปิดความลับ แต่ด้วยไหวพริบและความสามารถ เธอสามารถปลดอาวุธและควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ ในช่วงเวลาวิกฤต กระจกบานนั้นได้สะท้อนภาพของคุณชายวิชิตที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายและความบ้าคลั่ง มันไม่ใช่แค่กระจกเงาธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นพยานที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอลิซาได้ใช้ความรู้และประสบการณ์ทั้งหมดที่มี ในที่สุดก็สามารถจับกุมคุณชายวิชิตได้สำเร็จ เขายอมรับสารภาพทุกอย่างภายใต้แรงกดดันจากหลักฐานที่มัดตัว และถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างรวดเร็ว ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้เงาไม้ของกระจกเงาแห่งคำสาปได้ถูกเปิดเผยออกมาในที่สุด ผู้คนในตระกูลวรเศรษฐ์ต่างรู้สึกโล่งใจที่ความจริงปรากฏ แม้จะต้องแลกมาด้วยความสูญเสีย แต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่าความจริงนั้นสำคัญกว่าสิ่งใดทั้งหมด และความยุติธรรมยังคงมีอยู่จริง คดีรอยร้าวในเงามายาปิดฉากลงด้วยชัยชนะของความจริงและความยุติธรรม ตระกูลวรเศรษฐ์ค่อยๆฟื้นตัวจากบาดแผลของความสูญเสีย และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ปราศจากเงาของอดีตที่ตามหลอกหลอน คุณอลิซากลับไปทำหน้าที่ของเธอในฐานะนักสืบผู้เก่งกาจ โดยมีคดีนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถของเธอ และเป็นบทเรียนอันล้ำค่าว่า ไม่ว่าจะซับซ้อนแค่ไหนนะความจริงย่อมถูกเปิดเผยเสมอ เรื่องราวของกระจกเงาแตกนี้ไม่ได้เป็นเพียงคดีฆาตกรรมธรรมดา แต่มันคือการเดินทางที่เราได้เรียนรู้ถึงความมืดมิดในจิตใจมนุษย์ ความหวาดกลัวที่ซ่อนอยู่ และความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับมัน ผมหวังว่าเรื่องราววันนี้จะทำให้คุณได้รับทั้งความบันเทิง และความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับโลกของการสืบสวนสอบสวนนะครับ และมันแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม การร่วมมือกัน การช่วยเหลือกัน การพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน คือหนึ่งทางที่จะนำไปสู่แสงสว่างได้เสมอ ก่อนจากกันไปถ้าคุณชอบเรื่องราวสืบสวนสอบสวนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Detective Code M เพื่อไม่พลาดคดีปริศนา และเรื่องราวลึกลับอื่น ๆ ที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในครั้งหน้านะครับ